สวัสดีครับ กลับมาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งครับ วันนี้จะเป็น Union Arena นะครับผม ทางฝั่งขวาเป็น Jacky คุงฮะ กับ deck อะไรสักอย่างเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ทางฝั่งซ้ายนะ เป็น Trunks นะครับผม กับ deck ยายบะเหลือง เริ่มได้เลยครับ
คาสึระ2,000ห้ามบล็อกผ่านครับ
ตัวหนึ่งครับ
2,500บล็อกได้
ใจหนึ่งครับ
1,000บล็อกได้
ไม่ได้
ทันจิโร่ครับ
อ๋อ
ใจหนึ่งอันนี้เนซึโกะครับ อยู่ Energy Line ตอนเริ่ม Attack Phase สลับกับตัว Front Line ได้ผ่านเลยครับ
เป็น deck Gintama ม่วงนี่เองนะครับ ของคุณ Jacky คุง
อืม
ต้องดูว่า turn นี้จะดันตีเลยไหมครับ สายโลภหรือเปล่า
จ่ายหนึ่งเป็นชิโรยาชะจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง
อืม
ทิ้ง ทิ้งอะไร
มีเยอะเลย
ก็ จ่ายหนึ่ง อันนี้จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะ ผ่านเลย
ตัวเดียวกันแต่คนละ art เหรอครับ
คนละตัวครับ
แต่เอฟเฟกต์เดียวกัน
แต่เอฟเฟกต์เดียวกัน
ใจหนึ่งครับเซนสึ อันนี้เปิดสี่หยิบ สองคนนี้ แล้วก็ทิ้งหนึ่งใบ สามสี่หยิบคนนี้ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเนสโกะ ใจหนึ่งครับทันจิโร่ ตัวนี้บอกว่าถ้ามีการสลับลายใน Attack Phase บวกใครก็ได้1,000โอเคอันนี้เริ่ม Attack Phase ครับสลับ แล้วก็บวกคนนี้เป็น3,000
น่าสนใจ
3,000ครับ
เลือกเลยครับ
ไปนี้ครับ
มีการเลี้ยวเล็กน้อยนะฮะ ชุบ
โอ้โหเปครับ
โอ้โห เนสโกะ
ผ่านเลย
ไปก่อนเลย
ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าคุ้มไหมครับช็อตแบบนี้
อืม
กลับมาที่ turn ของ Jacky คุงครับ แล้วสังเกตดูเหมือนจะ Full PA ด้วยนะครับ Jacky คุง
อืม งบเยอะ
แล้วพอสังเกตทางฝั่งซ้ายเช่นกันนะฮะ ผมเห็นอะไรแปลกๆนะฮะ
ลืมบอก action มา
ครับผม ขอบคุณฮะ
ดันขึ้นครับ
โอเคครับ
จบแล้วชีวิต
ชิโรยาชะ
เป็น tactic ของคุณ
จ่ายครับ
Trunks นะฮะ
อืม
sleeve ยูจิ AP ยามาโตะ แต่เล่นยายบะเหลือง
เรื่องของลงคู่ต่อสู้
อันนี้เมื่อตั้งจะให้2 energy ม่วง
โอเคครับ
ตอนนี้ก็จะเป็น3 Energy นะฮะ สำหรับฝั่งคุณ Jacky คุง พร้อมโจมตีแล้ว2ตัว เอาละฮะ และบิดอีก1 Action Point ฮะ
ลงเป็นคาสึระไม่เลย
อือหือ ครับ
ลงตัวเปล่านะครับแบบนี้แล้วก็ Battle Phase ครับตีโชะ
2,500ใบที่สองครับ
ใบที่สองครับ
เลี้ยวเหมือนกันฮะ
ปึ้ง
ปึ๊บ
ฟรีเลยครับ
บวก 3,000 ฮะแต่ไม่ได้อะไร
3,000 ใบที่สองครับ
ใบที่สอง
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆครับ
ใบเดิมเลยครับเหมือนรู้
ผ่านครับ
เข้า turn ครับตัวหนึ่ง
ต้องดูว่ายายบะเหลืองจะกลับมาแก้สถานการณ์ได้ไหมครับหลังจากโดน Special เนซุโกะไปแต่ตอนนี้มี4 Energy แล้ว ค่อนข้างเหลือเฟือในการใช้ ไปครับเซนิสึครับ
เล่นครับแล้วก็จ่ายหนึ่งครับ
ตัวประกอบอดทนฮะ
เปิดครับห้าหยิบสองใบหยิบใครก็ได้เลยที่เป็นกลุ่มนั้น
ครับผม
ปึ๊บ ปึ๊บ
เปิด5ครับแล้วหยิบ2ฮะ
สี่ ห้า
โอ้โห
กดครับ
เนซุโกะกับ
ทันจิโร่
ทันจิโร่2จี้ฮะ ปั๊มจี้รัวๆนะครับตอนนี้ ต้องบอกว่าดีกว่า Extra Draw หน่อยหนึ่งนะใบนี้ ถ้าใครจะ Extra Draw ก็ใช้ใบนี้เอาดีกว่า และบิดต่อครับ
หยิบครับเปิดอีกใบ
โอ้โห ใบนี้ไม่ลงบอร์ดเลยนะฮะ
สอง สาม
หาแต่ของนะฮะ
สี่ ห้า
แล้วเหมือนจะได้ของดีนะครับผม
อืม
ทันจิโร่โปรโมเกิดเมืองแล้วก็เนสโกะเลดฮะ
ใช้ final ครับ
มือเพียบเลยครับมี final นี่เองนะเลยไล่แบบนี้ได้
อืม
จากนั้น3 Energy จะไปอย่างไรดี
ตัวหนึ่งครับเซนิสึ ข้างหน้าไปเลย
อืม
หาต่อครับ
เสิร์ชรัว
เด็กนี้ไม่มือไม่หมด
สาม สี่ หยิบ
และหยิบแน่นอนนะพระเอกทันจิโร่
จิโร่ครับ
ไม่รู้ว่าพอมีแฟมแล้วจะกลับขึ้นมาอยู่ tier A ได้หรือเปล่า ทั้งคูจะพิสูจน์ให้ดูนะครับในคลิปนี้
ทิ้งไว้นี้ครับ
แล้วทิ้งน้องนะโอ้โห ปั๊บ
อันหนึ่งครับ ทันจิโร่
ทันจิโร่โปรโม จะไปตรงไหนดี ไอตัวนี้พลังเท่าไหร่
อืม
4,000 โอ้โหแน่นๆ
ก็ลง
เธอนี้ตีไม่ได้
ตัวนี้ครับ
ลากครับ
อันนี้ลบ 1,000ตัวนี้ก็ได้ครับตัว2,000
9
ไปเลยครับ
แต่ก็ตีไม่ได้ดีเพราะเซนิสึพลัง 2,500 มือน่าจะบลิกพอสมควรนะครับแบบนี้เข้า turn ของ Jacky คุง ตัดสินใจว่าจะ extra draw ไหมนะครับ ดูจากบอร์ดแบบนี้ อยากได้ตัว rate เหลือเกิน ตัว 2G ก็อยากได้
กระดอก
extra draw นะครับ
ก็รอ
บอร์ดค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะต้องบอกว่ายายบะเหลืองกับ Gintama ม่วงเนี่ย ไม่ค่อยได้มาฉายใน channel เท่าไหร่นะครับ กำลังคำนวณนะฮะ สไตล์การเล่นของ pro player Jacky คุง บิด1 action point ครับ
เล
เติมจี้แน่นอนเฮ้ย rate ได้เลย
ชิโรยาชะ
จี้พอใช่ไหมครับเพราะว่าตัวนั้นตั้งอยู่เป็น2จี้ เลือกเอฟเฟกครับ
เลือกเป็นเรียกเพื่อน 2.1 ครับ
แล้วมาเติมจี้ครับเอฟเฟกทำงานฮะ
จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง
ชุบ เปลี่ยนมือรัวๆ
ทิ้งอาจารย์ครับเอฟเฟกต์อาจารย์เมื่อโดนทิ้งจากมือจั่วหนึ่งใบ
โอ้โห ได้จั่วฟรีครับแบบนี้
การ
เป้าในการโดนทิ้งอยู่แล้ว4นาทีอีก1ครั้งฮะและบอร์ดข้างหน้าเต็ม4ตัวเลย ต้องดูว่า turn หน้าทั้งคูดจะสวนกลับอย่างรวดเร็วไหม เพราะตะกี้ turn ที่แล้ว search ไปเยอะเหลือเกิน อีก1 action point ครับ
เทคอันนี้ทำอะไรได้ครับ
อันนี้เมื่อลงครับลบ 1,000 ตัว 1,500 ขึ้นไป
ไม่มีอะไรหมดแล้ว กำลังเลือกที่จะยิงนะฮะ
ใจหนึ่ง
ชัดเจนนะครับแบบนี้
เป็น
แล้วสเปรย์เลยครับโอ้โห แสดงว่า Action Point เหลือใช้ฮะเข้าไปเล่นเฟสตีครับ
4,000
บึก
เข้าเลยครับ
ใบที่สองครับ
โอ้โห
ฮึบ
ตายครับ
3,000
บวกให้กับซินิสึเป็น 5,000 ฮะ
4,000
5,500
ครับบล็อกไปก่อน
บล็อกครับ
3,000ครับ
ตีครับ
เข้าเลยครับ
ใบที่สองครับ
ไปเรื่อยๆครับปุ๊บ
ตัวหนึ่งครับ
trigger draw ฮะ
2,500ครับ
บล็อกครับ
ผ่านครับ
โอ้โห ถือว่าหนักหน่วงนะ
ตัวหนึ่ง
ต้องบอกว่า Gintama ของคุณ Jacky คุงนี่รวดเร็วนะฮะ
ทำมา
หลังจากที่ เพลิดเพลินกับไอดอลอยู่นานนะในที่สุดก็หลุดพ้นมาเล่น meta แล้วนะฮะชีวิตดีขึ้นเยอะ
จะบอกว่าไอดอลกากเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นรอของเสริม
ใครแพ้
ใครเก่งไอดอลตอนนี้รีบเก่งไว้เลยนะครับราคากำลังตกอยู่ เดี๋ยวของเสริมมาแล้วเก่งปุ๊บลำบากแล้ว
ลำบากลำบากคนซื้อ
ครับผม ลำบากคนขาย
จ่ายหนึ่งครับ
ไปครับจ่ายหนึ่งฮะ
หยิบทันจิโร่ก่อน
เลทเลยครับบึ๊บ
อันนี้เมื่อลงอันนี้แพ็กหนึ่งแล้วก็เมื่อลงหยิบ เนสโกะ 3-1 ขึ้นมือแล้วก็เอามาลงได้หนึ่งตัว หยิบเป็น
ถ้ามีฐานเลทได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องเอาลงมา
โอ้โหต้องลงอย่างเดียว
คนนี้ครับ เอา คนนี้มาลง
ครับ อ๋อแต่ลงฐานฟรีนะครับแล้วจากนั้นบิดอีกหนึ่งฮะ
ใช้หนึ่งลงเป็น เซนิสึครับ
ลงมาบล็อกนะไอตัวนี้
อีกหนึ่งที่หนึ่ง
น่าสงสารนะครับอยู่ในเด็กนี้ ลงมาหาเพื่อนแล้วก็ตายนะครับ
หยิบไปนี่ครับ
หาน้องรัวๆครับทันจิโร่
ทิ้งหนึ่งใบ
แต่ต้องทิ้ง1ใบครับ
เป็น
หนักพอสมควรและ มาแน่ครับอีก1 Action Point 4 Energy พอดีคำ บึ๊บ
เดี๋ยวนะ ใบนี้ดีกว่าครับ เนสโกะครับ
ครับผมเดทครับชูแมป
โอเค อันนี้ใน turn ครับถ้ามีทันจิโร่บวก500แล้วก็เมื่อตีเอาทันจิโร่ที่ front line สลับกับตัวอะไรก็ได้ข้างหลัง battle เลยครับ
เอาทันจิโร่ตีก่อนแน่นอนฮะ
4,000 Impact ครับ
เริ่มเลยครับ
ใบล่างสุดครับ
สเปนเรายิงเนสโกะนี่เหงานะฮะ
อันนี้ 4,000 ครับแล้วก็สลับ
สลับทันจิโร่ครับฟุบฟุบ
แล้วก็เอฟเฟกต์คนนี้ครับบวกคนนี้เป็น 4,000
โอ้โห
อันนี้4,000นะ
4,000 ครับ
เนี่ยแหละครับ combo ที่ผมโดนตอนเล่นกันสลิงเกอร์ โอ้โหอดแต้มเพราะไอ deck นี่แหละ ตี6 wave ถ้าจำไม่ผิด
คนนี้บล็อก
4,000 ครับ
คนนี้บล็อก
ไปเลยครับ
โอ้โห จุดอ่อนของ deck นี้น่าจะเป็นเจ้าเซนิสึนะฮะลงมาแล้ว ทำให้เกะกะบอร์ด
อันนี้
ไปต่อครับกลับมาที่ turn คุณ Jacky คุงแต่ สิ่งที่ยังเหลืออยู่บนบอร์ดคือ 4,002 ตัวนะฮะ หนักหน่วงเหลือเกิน คำนวณนะฮะวิธีเล่นของ pro player อีกหนึ่งครั้ง มือเพียบเพราะถูกการ trade มือไปเรียบร้อยแล้วด้วย ปึ๊บเหมือนเดิมเอ็กตาดอ
จ่ายหนึ่งลงเป็นชิโรยาชะ
อ๋อไม่เอ็กนะฮะ อันนี้เป็นตัวฐานนะครับผม
จ่ายหนึ่งเดคาสึระครับ
อุ้ย ทำอะไรได้ครับ
เอฟเฟกคือตั้งเพื่อน 2.1 ครับ ตั้งเป็นชิโรยาชะ
ครับ
แล้วเมื่อตั้งก็บวก VP 2,000 เป็น 3,500
เป็น 3,500 ต้องบอกว่าเข้าทุกดอกครับ
ดีเลยล่ะ
ไม่ต้องทุบดีตัว
อันนี้ยืนเท่าไหร่
3,500 ครับ
ไม่มันไม่เป็น
ดอก
โอ้โหอีกหนึ่งครับลงเปล่าๆข้างหลังแน่นอน
สเปรย์
อ้าว
จี้ครับจี้จี้ จี้
จี้
อ๋อ
จี้พอไหม
โทษครับไม่พอ
อ้าวไม่พอครับผมกลับมา
ก็คือถ้าสมมติไม่ดีก็จะ
ขอบคุณจัตตะวันด้วยนะครับ
final ครับ
โอเคครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วก็ final ไปตั้ง
โอเค
AP จ่ายหนึ่งโอเคอย่างนี้พอแล้วครับ
ครับ
เรียกว่าทุกอย่างพอดีพอดีหมด
4,000 ครับ
4,000 ธรรมดาครับ
เข้าก่อนเลยครับ
ใบที่สองครับ
อึช
ชึบไม่มีปาฏิหาริย์สารทั้งคูดฮะ
4,000 ครับ
โอ้โห
ไปต่อครับ
4,000เลยถ้าบล็อกก็บล็อกหมดใช่ไหมแต่ว่า เข้าดีกว่าครับ
ล่างครับ
มีสาม
ใบล่าง
ล่างครับ
ชึบ เอาละครับเป็น special ครับผมคืนน้ำพิโรธฮะ น่าจะต้อง ตัด wave หรือเปล่าครับ
แบบนี้
เพราะยิงอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ตัวนอน
จริงตัวนี้มันแทรชได้แต่ว่า
ตัวนี้ไม่เลย อ๋อสเปรย์
มันอยู่นอกเวทด้วย
เฟกอยู่นอกเบสครับ
โอ้โห
เฟกเสียเลือดอยู่นอกเบสครับ
ถ้าตายสอง ตีคนนี้ดีกว่าครับ
ยิงเป็นอี ชิโรยาชะครับ
3,500ครับ
โอ้โหตีต่อเรื่อยๆครับ
บล็อกครับ ผ่านครับ
อันนี้ไม่ตีอ่ะ
มือโปรก็มีหลุดกันได้นะครับ
โอเค
อ้าว มีการต่อให้นิดนึงนะครับผมเข้า turn ของทั้งคูดฮะ
ทรมานจิตใจตัวหนึ่งครับ
ลืม
จะไปยังไงต่อตอนนี้ แฟ้มยายบะผมที่กำลังจะโปรโมทหาย ผมว่าโปรโมทไม่ได้แล้วครับ
อ่า
3
เอ็กซ์ตร้าดอครับ
เอกตาดอครับผมเติมมือฮะ
ของดีซะด้วย
มี3 Energy แบบนี้จะไปต่ออย่างไร ความหวังเพียงหนึ่งเดียวคือ final นะครับผม ปึ๊บ เอางี้ก็ได้ครับ
ตัวหนึ่งครับ
ไม่โปรโมทแฟ้มแต่
ฮีโร่
BoosterBox กินทามะที่ร้าน Turbo on Board เหลือเพียบแล้วครับผมใครสนใจติดต่อมาได้นะฮะ
นี่ครับ
ทางแฟนเพจ Turbo on Board ครับผม
หยิบเป็น
นี่คือความแข็งแกร่งของ deck ชิโรยาชะ กินทามะสีม่วงฮะ
ตัว นี้ครับ
หยิบเนสโกะขึ้นมือฮะ
เอาคนนี้มาลง
โอ้โห combo ฮะลบพลัง 1,000 ฮะ
ลบ 1,000 ไปที่
ไม่เห็นยี่นี่อ่ะ
คนนี้ครับเหลือ 3,000
ครับผมเข้า Battle Phase
4,000 Impact ครับ
เริ่มเลยครับ
ใบนี้ครับ
ชวบ
ไม่มีครับ
3,000 ครับ
3,000 ครับ
ปึ๊บ
มีซองหนึ่ง
4,000 4,000บล็อก
7,000 ครับ
กลับมาที่ turn ของ Jacky คุงครับผม พอไม่มีเนสโกะนี่ก็ปั่น wave ไม่ได้นะ
เอ็กซ์
key หลักเลยของ deck นี้ มือหมดครับแบบนี้ extra draw แน่นอน แต่บอร์ดก็เพียบพร้อมนะฮะ ขอแค่ชิโรยาฉะมา Impact หนึ่งที ประเด็นคือจะมีหรือเปล่า Energy ก็ เหมือนจะพร้อมแล้วด้วยครับ แล้วโอ้โห
5,000 Impact ครับ
ไม่มีช่องทางให้ทั้งคูดเลยครับผม
Battle เลยครับ
พลังของกินธรรมะแล้ว
ครับ
5,000 Impact
ทิ้ง 1 AP ตี Impact จบเป็นเนสโกะครับผมเรียบร้อยฮะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับผม และผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน ท่านใดสนใจ BoosterBox กินธรรมะติดต่อได้ทางเพจ Turbo on Board ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ